ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มตังใน แมป Driveworld นะผมว่าฟาร์มยังไงให้เร็วฟาร์มยังไงให้แบบได้เงินเยอะนะครับผม จะฟาร์มตังอย่างแรกคือทำ quest นะผม ตอนจบมันจะมาดูตรง mission นะครับผม หาดูว่า quest อะไรได้ตังค์เยอะบ้างก็ทำเลยครับผม quest แบบเนี่ยเล่นสิบนาทีได้หมื่นหนึ่งครับผมวิ่งแล้วสิบกิโลได้หมื่นห้าก็อันนี้ก็ทำทำง่ายๆนะผม ดูทีละอันเลย อันนี้เป็น quest รายวันนะผมที่ผมทำไปแล้ว แต่นี้ยังไม่ได้ทำนะผม นี่ก็ แบบขับแปดสิบโลอะไรอย่างนี้นะผม อันนี้ quest ประจำสัปดาห์ นี่ครับผม ก็ทำได้เหมือนกันนะ ได้ตังค์เยอะเหมือนกัน อย่างสุดท้ายผมที่ผมแนะนำมากที่สุดนะผมคือ challenge นะ อันเนี้ยถ้าใครยังไม่เคยทำอ่ะ มันจะได้ตังค์ประมาณ มันแล้วแต่อันนะผม บางอันก็ได้แสน บางอันได้สองแสนนะผม บางอันได้สามสี่หมื่นอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมแข่งให้ดูอันหนึ่งนะผม เอาเป็น อันนี้แล้วกัน มันไม่ได้ยากเลยนะผม แค่แบบว่ามีรถแรงในระดับหนึ่งก็ขับได้แล้วผมที่เหลือเราก็ขับให้มันไม่ชนก็พอแล้วผม เพราะว่า เอ ไอ มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าแบบว่า แบบพวกแรกๆอะ อุ๊ย นี่ผมถึงมันแซงไปนะผม ผมก็สามารถแซงกลับได้นะผม เอาจริงคือมันไม่ต้องรถคันคันนี้ก็ได้นะผม รถเริ่มต้นผมว่าก็น่าจะ ถ้าแบบแต่งเยอะๆก็น่าจะได้อยู่นะครับผม อันนี้ผมก็ขับขับตามทางไปเรื่อยๆครับผม ไม่ไม่ต้องชนอะไรก็พอแล้วผม แต่พวกแบบว่าได้เงินแสนสองแสนอะไรงี้ มันอาจจะ ต้องมีรถแรงในระดับหนึ่งนะผม นี่ครับ อย่างต่อไปนะผมวิธีหาตังค์คือแข่งข้างบนนี่ครับผม เราเราโหวตไปก่อน อ่ะอันนี้มีคนโหวตแล้วนะ นี่ผมได้เห็นไหมได้ละสี่พันกดรับไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผมแข่งตรงนี้ก็ได้เงิน พอพอได้เหมือนกันผม แต่ไม่ได้แบบวิธีที่ดีที่สุดนะ ก็ได้ตังค์เหมือนกันครับผม ครับผมพอมันจะเริ่มแล้วเรากดโกข้างบนแล้วผมสีฟ้าเนี่ยกดไป แล้วเราก็แข่งให้ ให้ชนะครับผม แข่งตรงนี้ แล้วผมจะ time lapse นะครับผม ครับผม ได้ นี่ครับหมื่นหมื่นสองหมื่นสองหกร้อย เนี่ยเนี่ยผมเล่นแค่แป๊บเดียวนะผม ได้เงินมาเป็นหมื่นแล้ว วิธีต่อไปคือการขับรถเฉยๆครับผม เดี๋ยวผมจะขับรถเรื่อยๆนะเห็นไหมครับว่าตังข้างบน ขึ้นเรื่อยๆเลย เรากระโดดไม่ได้ผมแต่ว่าไม่ได้กระโดดอยู่ ขับรถขึ้นแรงไปครับผมมันก็ได้ตังค์เหมือนกัน ดิฟก็ได้ตังค์ครับผม นี่ผม อ่าทำอันนี้ผมส่งของนะ อย่างแรกก็คือ Food Delivery นะผม กดไปเลย ก็กด start นะผม อันนี้จะเป็นการส่งอาหารนะผม ก็ให้เราไปที่จุดหมายให้เร็วที่สุดนะผมก็ นี่ผมก็ถึงแล้วครับ ก็มาจอดจอดตรงนี้มันจะมีช่องให้จอด แต่มันจะสุ่มนะผมไม่ได้เกิดตรงนี้ตลอดนะไม่ได้ มันจะไม่ได้ให้มาจอดตรงนี้ตลอดนะ ที่ผมได้สองหมื่น เยอะกว่าแข่งอีกนะครับผม ส่วนอาชีพต่อไป อาชีพต่อไปนะผมเป็น นะครับผม คือเหมือนลากรถพ่วงนะผม ขับไปเลย อันนี้มันบอกว่า ห้ามอยู่แบบบนบนที่ไม่ใช่ถนนเกินสามสิบวินะผม ผมจะขับตามทาง ผมพอตรงนี้ก็จอดเข้าซองครับผม นี่ผมได้สองหมื่นห้า อย่างต่อไปจะเป็นการที่อันนี้คือต้องมีรถบรรทุกนะผม นี่อันนี้ มันจะได้เงินเยอะสุดนะผมแต่ว่าผมไม่มีรถบรรทุกนะ คืองานนี้มันจะทำเหมือนอันเมื่อกี้นะครับลากรถพ่วงเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นรถบรรทุกนะก็มันจะช้ากว่านะผมเพราะมันเป็นรถบรรทุก แล้วผมก็วิธีหาเงินในแบบ Driveworld ก็มีประมาณนี้ผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์หนุ่มกดซับด้วยก็ดีครับผม คลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย